เซนครับ Official
ไหนโมร้านข้างหน้านั่นนะ
เนี่ยๆเห็นแดงๆไหมเนี่ย
อ่ะฮะ
เนี่ยหมอดูคนเนี้ย
ชัวร์นะ
อาจารย์เอกตัวเอง
คนอื่นๆค่ะเขาเรียกว่าท่านกะเยบินเขาเป็นคนเกาหลีเว้ยพี่
เย้
คนเกาหลีเหรอ
แต่เขา ใช่ๆแต่เขาอยู่ไทยมานานแล้วอะประมาณสัก20ปีได้แล้วเขาเลยพูดคล่องมากเลย
โอ้โหแล้วเขาเป็นหมอดูแบบหมอดูเกาหลีอะไรประมาณนี้เหรอชื่ออะไรนะเควินเหรอ
ใช่ ตามไปดู กะเยบิน
เอากะเยบินกะเยบินโอเคกะเย
เควิน
อืม
บินงั้นก็เดี๋ยวเราดูพร้อมกันเลยแล้วกันดูดวงพร้อมกันเลยแล้วกันสวัสดีครับ
มาลอง
<coughs> เข้าไปนั่งก่อนก็ได้
<laughs> พวกเจ้าสองคนเนี่ยมาเป็นคู่รักกันสินะอยากดูดวงเรื่อง
เอ่อ
เอ่อ
ความรักใช่ไหมล่ะ
ไม่ใช่ครับเราสองคนเป็นพี่น้อง
อ๋อ
<coughs> ข้าพูดเล่นข้าพูดเล่น วันนี้พวกเจ้ามาดูดวงเรื่อง
อืม
ฐานะการงานใช่ไหม
เฮ้ย
เออโอ้โฮ
ท่านรู้ได้ยังไงอ่ะท่านกะเยบิน
โอ้ยเจ้าก็เรียกเกินไป นั่นแหละเดี๋ยวข้าจะดูให้เจ้าช่วงนี้เจ้าทำงานเกี่ยวกับ
อ๋อ
พวกโซเชียลมีเดีย
เฮ้ย
อื้อฮือ
ใช่ไหม
บ้าไปแล้ว
เฮ้ย
แอปแดงแดงแอปแดงแดง
ทำไมท่าน อ่าทำไมท่านเควินรู้ไอ้ท่านกะเยบินรู้อ่ะ
เฮ้ย
ข้ามีตาทิพย์ข้ามีตาทิพย์
เฮ้ยบ้าไปแล้ว
นั่นแหละ น้องสาวเจ้ายังเรียนอยู่
อ่าแน่นอน
ม.ปลาย
แล้วแล้วผมล่ะ
โอ๊ย
เจ้าจบมาประมาณ 2-3 ปีแล้ว
เฮ้ย
ตอนนี้กำลังฟอร์มตกมากๆรายได้เจ้าหายไปเยอะ
หมายถึง โอ้โหถูกด้วย
โอ้โฮ
นั่นแหละ
เหมือนตอกย้ำเลย
แล้ววันนี้พวกเจ้ามาอยากให้ข้าช่วยอะไร
ทำไมท่านแม่นจังเลย ยังไงดีโมคือ
อืม
ผม
เจ้าไม่ต้องพูดข้ารู้แล้ว
ฮะ
<coughs> เจ้าอยากมาเสริมดวงให้รายได้เจ้ากลับไปมั่นคงเหมือนเดิม
อ๋อ
ใช่ถูกต้อง
อยากให้รายได้เพิ่มยอดวิวเพิ่ม
ใช่
โอ้ข้านี่มัน perfect โอ้
อื้อฮือ
มันจะ perfect กว่านี้ถ้าท่านรู้ว่าพวกเราเป็นพี่น้องกัน
อ๋อ
ข้าล้อเล่น
อืม
เจ้าเห็นอากงข้างหลังข้าไหม ข้างหลังเจ้าอ่ะ
เห็นครับเห็นครับ
ท่านนี้เนี่ยเจ้าคิดว่าเขาเนี่ยเป็นคนยังไง
เอ่อ
เอ่อ
คนคนบ้า
เมื่อก่อนเขาเป็นคนบ้าพออยู่กับข้าให้เงินเดือนเขาประมาณเดือนละ100,000
แล้วตอนเนี้ย เฮ้ย
เพราะว่ามีคนมาทำเหมือนเจ้าเยอะๆนี่แหละเขาก็ตามกำลังศรัทธานะ ว่าแบบข้าไม่เคยเรียกไถ่ตังค์จากใครแล้ว ข้าให้เจ้าให้ข้าด้วยความเต็มใจ
อืมงั้นเอาไปก่อน100
โอ้ยถ้า100เนี่ยจากยอดวิวเจ้าหลักพันอาจขึ้นเป็นหลักหมื่น
เฮ้ย
เอ้ย
อะ
โอ้โฮ
อีก100
อุ้ย ตอนนี้จากหมื่นเริ่มเป็นหมื่นกลางๆ
เฮ้ย
ประมาณ50,000อัพ
เอาไป1,000
1,000นี่น่าจะ200,000ขึ้นนะเนี่ย
โอ้โห
ยอดวิวเดือนเนี่ย
โอ้โฮ
พอใจแล้วขอบคุณครับ <chuckles>
<coughs> เดี๋ยว
อ๋ออ๋อ
นั่งก่อนซินั่นสิ
อ๋อครับ
ว่าแต่ช่วงเนี้ยถ้ามันอยากให้เสริมแบบมั่นคงจริงเนี่ย
หือ
เจ้าเนี่ยใช้เบอร์โทรลงท้ายด้วย
อือฮึ 09เหรอ
ใช่ไหม
ใช่ครับ
เลขไม่ดี
อืมแต่เขาบอกว่าเป็นเลขมงคลนะ
อ้าว เจ้าไม่เชื่อข้าเหรอ
เชื่อครับท่านเควิน
ตอบสิ
เชื่อครับ
นี่ไง เจ้าไปเปลี่ยนเป็นเลข88ส่วนน้องสาวเจ้าเนี่ย เบอร์โทรลงท้ายด้วยเลข1ไม่ได้ ต้องเป็นเลข8เหมือนกันทั้งคู่
ไม่ ของหนูเลข8
ข้าหมายถึงเลขสุดท้ายไง
ก็เลขสุดท้าย
เห็นไหมน้องสาวเจ้าไปทำมาแล้วดีมากเหลือแต่เจ้าและคนเดียว สองตัวท้าย88เจ้าอย่าลืม
เริ่มแปลกๆ
<coughs> กงน้ำหน่อยกง
ได้ เราแป้ง
ส่วนเจ้าเนี่ยน้องสาวเจ้าการงานไม่มีเจ้าต้องเลี้ยงดูถูกไหม
ใช่
แต่น้องสาวเจ้าเป็นคนที่จิตใจงามนะ เมื่อตอนเย็นเนี่ยข้าเห็นไม่ใช่มาตอนเย็นประมาณบ่ายๆเนี่ย <coughs> ซื้อกับข้าวมาให้เจ้ากินด้วยข้าวกล่อง พร้อมกับชานม
ใช่
โอ้โห perfect
เขาได้กลิ่นชานมชัวร์
ไม่ได้กลิ่นไม่ใช่หมา
<laughs>
นั่นแหละข้าสามารถเดาชื่อพวกเจ้าสองคนได้ด้วยนะ
ฮะ
น้องสาวเจ้าเนี่ยตัวแรกของชื่อเนี่ย สระโอ
เฮ้ย
ส่วนเจ้าเนี่ย ขึ้นต้นตัวแรกเนี่ยดอเด็ก
เฮ้ย
เฮ้ย ลงท้ายด้วยมอม้า ตรงกลางมีรอเรือสระอี
เฮ้ยมึงตอบมาเลยก็ได้ท่าน
พระเจ้ากำลังบอกทีละตัวมันหวยเจ้าไม่เข้าใจหรอก
อ๋อ
แต่รู้สึกว่าพระเจ้าบอกข้าว่าถ้าเจ้าให้ข้าตอนเนี้ย2,000เนี่ย ออกไปน่าจะมีใบใบหนึ่งเป็นหวยเนี่ยบินมาหาเจ้า <coughs> รวยเละ6 ล้าน ใช่ใช่ส่วนช่อง YouTube เจ้าเนี่ย นี่พระเจ้าบอกมาแม่นเลยเนี่ยไปเปลี่ยนชื่อช่องเจ้า ชื่ออะไรคุงคุงนะคุงคุง
ดิมคุงครับ
ไปเปลี่ยน
แต่ว่าชื่อนี้อยู่มาตั้งนานแล้วนะครับ
ไปเติมตัว Z
ตัว Z
<laughs> ทำไมต้อง
มันจะเหมือนชื่อของน้องผมมันอยู่ที่มันช่วงนี้มันไอ้นี่ไปแล้วอะครับ มัน
ยังไม่ตายยังไม่ตายกูจำได้กูจำได้
มันพังมาแล้วนะช่องนั้น
มันพังเหรอ
ใช่เติมตัว Z ทีพังเลย
ต้องไปลบออกกัน ข้าพูดเล่น แต่ว่า ข้าเนี่ยดูจากประวัติพวกเจ้าสองคนเนี่ย ยังไงก็ปังข้าบอกเลยเดินออกจากร้านข้าไปไม่เกิน2 วิมันเข้าบัญชีเด้งตึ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 งยอดวิวเด้งตึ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 ง ถ้าไม่จริงมาเผาร้านข้าได้เลย
เฮ้ย เฮ้ยกงน้ำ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 
เดี๋ยวข้าเอามึงก่อน
อ้วให้แล้วอ้วให้แล้วเลือกเอาไหมพวกเลือกเอาไหม
แล้วพวกเจ้ามีอะไรอยากจะดูเพิ่มอีกไหม
งั้นเอาเป็นเรื่อง อ่า
อืม
ความรักแล้วกันให้น้องสาว
ความรัก น้องสาวความรักของเจ้าเนี่ย
อ๋อ
ข้าจะดูจากในอนาคตเลยนะดูจากไปอนาคตเลย ความรักของเจ้าเนี่ยในอนาคตเนี่ยจะหัวเขียวๆหน่อย
อนาคตเลยเหรอ หัวเขียวอะไรวะ
หัวเขียวๆเหมือนบล็อกโคลี่อ่ะบล็อกโคลี่อ่ะ
ฮะ
เขียวๆขาวๆหน่อยแต่ผู้ชายที่เจ้ารักเนี่ยในอนาคตเนี่ย
ทำไมต้องเขียวอะ
จะเป็นคนดีแน่นอน
อื
ใช่แต่ว่าพี่ชายเจ้าเนี่ยจะห่วงเจ้ามากเพราะเจ้ายิ่งโตเนี่ยจะยิ่งสวย
ม
หนูไม่ชอบคนดี
อืม
กูพูดผิดตรงไหน
<laughs>
เดี๋ยววันนี้พวกเจ้าก็ กลับไปอย่างแรกเนี่ยเอาน้ำมนต์ก่อนกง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 น้ำมนต์8 ขวด
โอ้โฮ
แปดขวดเลยอะ
8 ขวด8 ขวด
8 ขวด
แปด
เอาไว้
8
ขวดอะ
เสริม
ขวดฟรี
เรา
แบบว่า
เหรอคะ
รวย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 เลย
อะไรเราไปแปดขวดใช่ไหม
เฮ้ยน้ำมนต์แดกไม่ได้นะ
โอเคครับ
น้ำโอ้รู้
งั้นระหว่างรองั้นเดี๋ยวขอลาท่านกายบินไว้ตรงนี้ก่อนเลยแล้วกันนะครับ
เอ้ย เจ้ารอน้ำมนต์ข้าก่อนสิ
ข้าผมรออยู่แล้วครับแต่ว่าไม่อยากรบกวนท่านกายบิน
กอง
อ่าแป๊บนึง เราอ้วกกัน
เร็วๆสิ
เนี่ยอ้วกได้มาหกขวดอ่ะ
กูบอกเขา 8 เลขมัน8กูบอกอยู่เนี่ย
บอกมีแค่หกขวด อ๋อ แปลกอ่ะโอเค เราอ้วกไป
ไอ้สัตว์กูเสริมเลข8เขามึงให้6กูตบเลย
อะไรแปดขวดแปดขวดอ่ะ
โยนให้เขาไป8 ขวด
เอาไปหนึ่งสอง
2 3 4 5 6 7 8
อื้อฮือ
นั่นแหละก็ครบกงไปแดกหมูต่อไป
ขวดอ่ะ อะไรอ่ะแถมอีกขวดหนึ่งอ่ะอันนี้
8 ขวดนี้ฟรีเนาะ
เฮ้ยอย่าแถม
เข้าหัวเลย อ๋อไม่แถมเหรอ
มันเป็นสิริมงคล
กูชอบเลข 8
อ๋อ
นั่นแหละ <coughs> เสมหะมาแล้ว
เออแถมเรือเออ
พวกเจ้าสองคนก็เดินทางกลับบ้านอย่างปลอดภัยนะ เจอกัน
ครับงั้น ขอลาก่อนนะครับสวัสดีครับนายท่านกายบิน
ครับผมบ๊ายบายครับผมบ๊ายบายครับ
เจอกันพวกเรือ
ครับเฮ้ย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 
เฮ้ยหยุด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 
เฮ้ย
เฮ้ย
หยุดหยุดหยุด
หยุด หยุด
เฮ้ย
หยุดหยุดหยุด หยุด
เฮ้ย
เฮ้ยหนีเหรอ
อ้าว
เอ้า
ไอ้หมอดูเก๊
อ้าว
จะไปไหน
ไอ้มิจฉาชีพ
อ้วไปดีกว่าอ้วไม่อยู่แล
ข้าเก๊ตรงไห้น
ว
ไอ้หนวด
โอ้โหด่ากูเสียทรงเลยสัตว์
เดี๋ยวเดี๋ยวนี่หมอเก๊เหรอคุณตำรวจ
ใช่
ใช่
เอ้าเอาตังกูมาเลยมึงหลอกกูเฮ้ย
อ้าว
อ้าวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยจะไปไหนจะไปไหน
เฮ้ย
มาในนี่
ไปไหนไปไหน
จะไปไหน
มีอะไรเนี่ยโอ้โห
เจ้าอย่า
โอ้โห
เฮ้ย
ชนหมูนะหมูแพง
โอ้โฮ
คุณตำรวจจับมันเลยดิในนี้มีของอะไรก็ไม่รู้เนี่ยเต็มไปหมดเลยเนี่ย
ต้องไปที่ไหนดิ
เฮ้ย
จับมันจับมันเอาเงินผมมาด้วย
เขา
มันหลอกผมมาอยู่นี่ไม่เห็นมึงกันนะเนี่ยเฮ้ย
ไม่ได้เอาตังไป
เอ้า
มันอยู่
เฮ้ย
เฮ้ย
นี่
ข้ามีวิชาพรางตัว
อย่าเพ้อเจ้อออกมานี่ไอ้หนวด
เจอ
เออเนี่ย
เออ
อืม
โอ้
คุณตำรวจ
อ๋อ
ไม่เกี่ยวโอ้ไม่เกี่ยวโอ้ไม่เกี่ยว
จับไอ้แกนี่ไปด้วย
เออ
เอ้า
เฮ้ย
มันเป็นผู้
กงเลย
จะไปไหนกงกง
ช่วย
เอาตังค์คืนมาด้วย
กงเฮ้ย
เอาตังค์ขึ้นมาเฮ้ย
ว้าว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 
พวกเจ้าเอาตัง
ไอ้หนวด
โอ้ไปแล้ว
คืนไม่ได้หรอก พวกเจ้าทำตามกำลังศรัทธา
ทำไม ไม่เอาตังค์คืนมาไอ้หนวด
สนใจดูหนวดข้าไหมตำรวจ
เดี๋ยวไปดูต่อเดี๋ยวคุกดูต่อในคุกนะน้อง
หน้าด้าน
<laughs> ไอ้เหี้ยส้น
ดูต่อในคุกนะ
อ้วไม่เกี่ยว
ติง
ดูต่อในคุกนะ
อ่ะอ้วเดินขวางมา
ไป
กง
เออ
เธอรู้ตัวบ้างไหม ว่าคนคนนี้นั้นรักเธอหมดหัวใจ รู้ตัวบ้างไหม เธอรู้ตัวบ้างไหมว่าคนคนนี้นั้นรักเธอหมดหัวใจ รู้ตัวบ้างไหม ตัวบ้างไหม